สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินนะครับผมจะพาต่อสายโทรสัมภาษณ์แนวทางของปู่ลึกลับนะครับจะตามแนวทางต่องวดแล้วก็แสดงความดีใจกับปู่ด้วยในงวดที่ผ่านมา เก้าสี่ ถูกตรงๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ถูกกันเยอะด้วยนะครับผมแอดมินก็ขึ้นหลักฐานเก่าให้ดูแล้วเนาะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายที่ผีคนแก่มาบอกห้าแปดแล้วก็เก้าสี่นะครับก็ถือว่าถูกอีกแล้วเป็นงวดที่สองงวดที่สามแล้วนะครับผมยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยสอบถามแนวทางกับปู่ลึกลับพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับกราบนมัสการค้รับปู่
โอ เออเจริญพรลงเลยเป็นไรเนาะหมันบ่
ครับครับครับปู่ ถูกถูกตรงๆเลยครับปู่
เออ
เก้าเก้าสี่ครับปู่
เออ
อืมครับครับแถวแถวนั้นถูกกันเยอะไหมครับปู่
จะไม่ใช่ทางวัดนี่ละละ
โอ้
เก้าคนสิบคนนี่ละ
ครับครับปู่เขาเฮกันจนๆเลยใช่ไหมครับปู่
เอ้ยเขาตุ้มเขาเสียไปเขาได้ขึ้นหรอ
โอ้ครับครับครับปู่
เออ เขาก็บอกว่าเอาจริงๆเลยปูเด้อได้ขึ้นขึ้นแล้ว
อืม ครับครับปู่
เออมันบอกว่ามันมาถึงว่าสองงวดหรือสามงวดนี่ละ
สองสองงวดสามงวดหรือเปล่าครับปู่
ว่ามันนี่ละ
ครับ
แต่ว่าพอฝันว่ามันมาอันรถ คันหลวงปู่นั่นน่ะมันเก้าเจ็ดเจ็ดสี่มันมาตรงกับเลขผีอันยายบอก
โอ้ครับเฮ้ยมันออกออกตรงๆเลยเนาะปู่เก้าสี่
เออ เออนั่นแหละพ่อก็บอกว่ามันออกเก้าทีน่ะ
ครับครับปู่
นะ ออกตรงๆเลย
ครับครับ
แต่ว่านี่แถวถือว่าเอผู้ที่ถือว่า
ครับปู่น่าน่าจะมีคนได้โชคได้ลาภกับปู่บ้างหรือเปล่าเนาะงวดนี้
ว่า
อืมครับครับ
ห้าแปดกับ กับเก้าที่แม่พ่อบอกผีผู้เฒ่านะ
ครับครับปู่
เออ
โอ้ครับ
เจ้ากันเจ้ากันแจกจนจนยกขางวัดอยู่นี่ละ
ครับครับ
โอ้ถือหลายอยู่แล้วกันวัดกูนี่
ครับครับปู่
อันผีผู้เฒ่าเพิ่น
อืม
นั่นละ
มาใหม่บ่ค่ะปู่เพิ่นคือบอกแม่นแท้ค่ะ
เออผู้เฒ่านะผี ผีผู้ชายบอกแล้วจะเฒ่าวันนี้ผีผู้หญิงก็เลยมาบอกคำคนนั่นเด้
อ๋อครับครับบอก
เนี่ย
เป็นเป็นเก้าสี่นี้มีคลิปโค้งสุดท้ายเนาะปู่เนาะ
โอ้โค้งสุดท้ายเออแม่นแม่นดูว่าแม่นโค้งสุดท้าย
ครับ
นั่นละผีผู้หญิงผีผู้เฒ่าอ่ะบอก
ครับ
เลข
ครับปู่
แม่นเนาะตรงๆเลยนะคะ
เออแม่นเลยตรงๆเลย
แล้วบอกโอ้ยแม่นอีหลีย่ายย่ายเฒ่านี่
ครับ
เออ ได้มาหาปูมือได้มาคืนเนี่ยบ่ล่างหัวเลข
อ๋อครับ
เออ ข้างบำบัมดอก ข้างไหนข้างบำบัมดอกเฒ่าๆจ้อยๆ
ครับครับปู่
เออ
อืมครับ
เพิ่นก็บอกว่า ได้บ่ แม่บอกไปแล้วนะว่าท่านบอกสั้นๆดอกผู้เฒ่า
ครับ
เรื่องร่างหัวเลขเหรอเด้ บอกเมื่อไรเมื่อคืนบอกฮะ
ครับปู่
เออตั้งมาเลขบอกแล้ว
อืมครับแล้วอัน ตาตากับยายนี่เพื่อนอยากได้อะไรไหมครับปู่
แต่ว่าบอกกันให้เอ่ยปาก
ไม่ทันได้เอ่ยปาก
เออ
อ๋อครับ
เจ้าย่ายนี่ก็ เจ้าย่ายนี่ก็บอกบอกงวดนี่งวดแรกของเพิ่นเลย
ครับครับปู่
ว่า โอ้คนถือหลายอยู่นะ
โอ้ครับครับปู่
เนี่ยยังอยู่สลาอยู่เดี๋ยวนี้เจ้ามา
ครับ
วัด วัด วัดศาสตร์ทำความสะอาด บริเวณ
ครับ อืม เอฟ ซี น่าจะได้ทุนคืนแล้วล่ะครับปู่งวดนี้
แม่นเพราะว่าเพิ่นเบิดหลายแล้วเด้
ครับปู่
เออ ห้าแปด เออห้าแปดแล้วก็มาเก้าที่
ครับ
นั่นน่ะสุดท้ายโค้งสุดท้ายเห็นว่า
ครับครับปู่
เออ
อืมครับผมแล้ว
คนจะได้คนจะเรียกว่าป้าพากันโหแตกจนรถ
อืมครับผมถูกกันถูกกันเยอะไหมครับปู่ประมาณกี่คนครับ
เออ โอ้หลายหลายหลาย
อืมครับ
มันตรงๆพร้อมเนาะ
งวดนี้
เออ
งวดนี้เอ้าพ่อไอ้บ่มันนั่นนะ ห้าแปด แล้วก็มาเก้าสี่
ครับปู่
พ่อไอ้เลขสามตัวไปบ่มันแปด เก้าสี่บอกมีบ่
อืมแปดสี่สามครับปู่
แปดสี่สามค่ะปู่
เออแปดสี่สาม
อืมครับ
นั่นละ แปดสี่สาม
ครับครับปู่
มาเราก็บ่มาว่าจังไหนล่ะ
ครับ
เราก็ว่าได้บ่ ก่อนเพิ่นว่าผู้เฒ่าเราก้อนเงินก้อนทองได้ได้ผู้ละได้ผู้ละจะก้อนว่าซั่น
ครับ
จักอันนี้บ่ฮู้จักนำเด้อว่าซั่น ถามนายกเพิ่นก็นั่นนาย ท่านนายกวัดนี่เพิ่นก็ถืออยู่แต่ถือน้อยถือหลายก็บ่คันรู้จัก
ครับครับปู่
มื้อเช้ามาจังหัน พระเจ้าก็บ่ให้ฟังอยู่
ครับ
โอ้ได้ทุนขึ้นปูนแต่ว่าได้กำไรเนาะสี่ห้าร้อยว่าซั่น
อืมครับครับปู่
เอ้ยดีๆลูกละ
ครับครับ
เออ
อืม
ห้ามใส่ซองมาเด็ดขาดเพราะว่าที่ฉันเข้ามาเช้า
ครับ
ผู้ใดใส่ซองมาบ่ต้องเข้ามาวัด
อืมครับปู่
ตรงว่ากันหัวแตกจนรถ
ครับครับ
แย้มจากไรที่บอกบอกให้ซื้อนั่นอันนี้มาให้
อืมครับ
เออ
ครับปู่
เอาไปให้มันเสียหายไปซะก่อน
ครับครับ
สองงวดสองงวดให้มันทางนี้ดีได้ก็จัง เวยหน้ามาเว้าน้ำปูปูก็ว่าจังซี่ล่ะ
ครับปู่ รอให้ญาติโยมเขาได้กำไรก่อนเนาะปู่
เอ๊ะ อ่าให้มันได้เงินเป็นก้อนตะก่อน
ครับปู่
อ่า
อืมครับ
โอ้ยสุยจนนี่เลขสามตัวเนาะล่ะเนาะ
ครับเกือบถูกสามตัวเนาะปู่
เออ พอพอจุดไปอยู่เลขออก
ครับครับแล้ว
เออ
ของงวดนี้นี่เพื่อนมาบอกหรือยังครับปู่
มาแล้วมาแล้วล่างมาเลขหรอ
โอ้มาเมื่อคืนใช่ไหมครับปู่
มันเกินประมาณตีสามหรือตีสี่นี่แหละพอมัน
อืม
ว่ามันตีสี่
ครับปู่
ตีสามกลัวเข้าตีสี่นี่แหละ นะ
อืมครับ
พ่อขึ้นจนพ่อ พ่อได้หอมปากหอมคอ
ครับครับปู่
มือโค้งชุดท้ายก็จังโทรมาหาพ่อไหม
ครับครับปู่
เออ
อืมครับไม่แน่ถ้าเกิดว่าเพื่อนบอกถูกอีกงวดนี้เพื่อนอาจจะอยากได้ของนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับปู่
เออพ่อก็อยากโทรบอกเอฟมินน่ะนะ
ครับ
เออเอฟมินเลยเป็นตัวละไอ้ปูได้เด้อว่าซั่นอันเพิ่นอยากได้อันนั้นอันนี้
ครับ อืมครับครับปู่
พ่อก็สิโทรบอกนะ
ครับครับปู่
เออ ได้บ่พากันได้ทุนขึ้นบ่งวดนั้นผู้ที่ตามปูนั่น
อืมคิดว่าแอดมินเอ่อคิดว่า เอฟ ซี น่าจะมีโชคมีลาภอยู่ครับปู่
ก็จะว่าพอเป็นห่วงน้ำลูกศิษย์ลูกหาน้ำญาติน้ำโยมสันนี่ล่ะ
ครับ
เออโอ้ยเป็นยังบุญอยู่ตัวนี่เขาเขาอยู่ตัวนี่วะ
ครับครับปู่เพราะว่ามันก็พลาดมาสองสามงวดเนาะ <chuckles>
เออมันพลาดมาไหมล่ะ
ครับครับปู่
ไอ้ใกล้มืออ่า เวลาใกล้มือเลขสิออกคนละเด้อเจ็ดสองมือ
ครับ
มือที่สามจังโทรเข้ามา
ครับครับปู่
ไอ้พอกันเอาสู่ที่มันคักๆก่อนถ้าเดี๋ยวนี้ก็ได้แล้วล่ะจักจี จักจีจังไหนแต่บ่กล้าการันตี
ครับครับปู่
อืม
เออ
ผู้เก่าบ่ค่ะปู่มาบอก
ผู้เก่าผู้เฒ่าผีผู้เฒ่าผู้เก่าเด้อใจจอยผีผู้ยิ่ง
ครับ
เออนุ่ง นุ่งจีนไหม
อืมครับ
ไหมโบราณเฮาเนี่ยแหละครับ ครับเสียเสียกุยเฮี้ยงบ่ดำดำแขนยาว
ครับ
เออ ใจจอยหรอก มาแล้วมาหามาหาแล้วมาถามมาคุยกันแล้ว
อืมเพื่อนว่าไงบ้างครับปู่
เพิ่นก็มีแต่ว่าได้ก่อนต้องค้ำผู้ใดจะก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ครับ
หรือว่าเพิ่นให้ หรือมันเพิ่นให้พิจารณาบ่ บ่นะ แต่เพิ่นให้เพิ่นก็ให้ปุ้งๆออกไปเลยนะ
ครับครับปู่
เออ ก็เลยว่าจัดปุ้งจัดน้ำใสยกเพิ่นเด้อเพิ่นให้ก่อนต้องค้ำจะก่อนว่าซั่น
อืมครับ
พอบ่ได้ถาม
ครับ
เออถามแล้วสิบอกสู่ฟังดอกยายว่าซั่น
อืมครับปู่
มามื้อนี้มาแนวใดนี่แนวให้อยู่บ่ว่าซั่น
ครับ
เออก็สิมีคือเก่านั่นล่ะว่าซั่นบ่เย็นๆดอก
อ๋อครับ
เออก็สิมีให้คือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าตัวนี้มันอยู่ในกองเขา อยู่เบิ่งเด้อแม่ที่เข้าไปในห้องแล้วก็สิไปเอาของเขามาเปิดเบิ่งมันมันมีเลขอีหยังว่าซั่น
อ๋อครับปู่
อันนี้พวกผู้เฒ่าเว้าเด้อ
ครับครับปู่
เออเพิ่นก็เลยย่างเข้าไปในเฮียนซ่านเพิ่นน่ะล่ะ
ครับ
เพิ่นได้หิ้วกองเขาออกมามาเปิดเบิ่งกองเขาเป็นกองเขา มีสามขาแม่ล่ะ
มีสามขา
เออกองเขาโบราณ
อ๋อครับปู่
สามขา แล้วก็ฝางุ้มนะมันเป็นจอมแหลมๆเก่าของโบราณ
ครับครับปู่
เราเลยเห็นเลขเปิดฝาออกเราเลยเห็นเลข สามตั้งจุดได้ดีๆนะล่ะเด้อ
ครับครับปู่
สาม แปดสาม
สามแปดสาม
เออ
อ๋อ
นี่ละ
ครับครับปู่
อยู่ในจิตของเขาเลย
ครับครับปู่
เป็นตัวที่เขียวๆจังน้อยตัวเลข
อืม ครับ
สามแปดสาม
ก็คือเป็นเลขที่ยายแก่อันผีผู้เฒ่านี่เปิดของเข้าออกมาใช่ไหมครับปู่
เออก็เลยเห็น
อ๋อ
แล้วว่าเดี๋ยวให้เขาไปในเฮียนมึงสิเปลเลขไม่เบิ้งอยู่ในของเขา เออเป็นของเขาสมัยโบราณเฮา
อืม ครับครับปู่
เออพ่อก็เลยเห็นเลขตัวนี้ล่ะพอดีเอ็ดนี่โทรมา พอที่โทรหาอยู่นี่เมื่อเช้าก็เลยยาก
ครับ
เออว่าที่โทรไปบอกว่าได้แนวทางน้ำย่ายเลยเด้อก็สิวางที่นะ
อืมครับครับปู่
เออเป็นร่างหัวเลข
ครับ
มันสิมาหาบอยู่บ่นี่ล่ะ
อืมไม่แน่งวดนี้อาจจะหาไปได้ครับปู่
สามแปดสาม
ครับ
เออที่เห็นเห็นเนี่ยนี่
ครับครับแล้วยายยายได้บอกไหมครับปู่ว่าอันเพิ่นได้เลขมาจากไหนครับปู่
บ่ได้บอกเพียงแต่ว่าเลขอยู่ในจิตของเขา เออ เกี่ยวเลขในจิตของเขาออกไม่เบิ่งเด้อพ่อท่าน งวดเก้าสี่นี่เพิ่นบอกตรงๆเลยนะล่ะงวดนั่นน่ะ
ครับครับปู่ตรงๆเลยครับ
แปดห้าแล้วก็เก้าสี่
ครับครับปู่
เออนี่งวดนี้ถ้าบอกตรงๆเราไปงวดงวดนี้มันก็
ครับ
เออถ้าบอกตรงๆเลยเลขกูนี่
ครับครับปู่ อืมแสดงว่ายาย
แต่มันถืองวดนี้กะเอ็มเนียนกับมันถืองวดนี้ก็เป็นงวดที่สอง
ครับครับปู่
เออของผีบอกนะ
ครับ อืมงวดก่อนถูกเลขถูกเลขความฝันของปู่เนาะเจ็ดเจ็ด
อืมมาละนี่ เออแม่นแม่น
อืมครับ
นี่ละนี่เท่านี้ละก็พิจารณาเบิ้ง
ครับครับปู่
ไอ้ที่เขาพิจารณาลองเบิ้ง
ครับ
เออ ฟังเบิ้งว่า ให้มันใกล้มือสิออกก่อน
ครับ อืมอันที่ว่า ผีผู้เฒ่านี่สมมติถ้าเพิ่นจะบอกแม่นนี่มันจะแม่นตั้งต่องวดหรือว่าแม่นโค้งสุดท้ายครับปู่
จังว่านี่แล้วลูกหลานที่โค้งสุดท้ายหรือต่องวด
อืมครับถ้างั้นต้องเอาไว้ทั้งต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้ายเลยใช่ไหมครับปู่
แม่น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 
อืมครับ
ต้นย่างไงล่ะออกจากต้นย่างบักใจต้นใหญ่ล่ะ
ครับปู่
คืองวดก้อนน่ะล่ะ
อืมครับครับ อืม
เออแต่มีแค่นี้ละที่ฝาก
ครับ ครับครับแล้วแล้วปู่ได้ถามที่มาที่ไปของเพื่อนไหมครับปู่
อืมพอว่าได้ถามเพียงแต่ว่าเขาอยู่ต้นย่าง ก็ให้ฟังจังหวัดของก้อนเป็นว่าออกจากต้นย่าง
อ๋อครับ
ค่ะ
เออออกจากต้นย่างไง เออ
อืมออกจากต้นยางใหญ่
เออ
ครับเพื่อนเพื่อนเป็นอะไรเสียชีวิตอันนี้เพื่อนก็ไม่ได้บอกใช่ไหมครับปู่
บ่บ่บ่ได้บอกว่าน่ะเป็นผีผู้เฒ่า มาจริงแต่ติดอยู่ครับ ต้นย่างนี่หลายป้าหลายปีแล้วแต่บ่คันได้ไปเกิด
ครับ ครับ
เออแล้วว่าไว้ท่านจะโดนละละ
อืมครับครับปู่
เออแห่งบ่ปรากฏกายออกมีปรากฏกาย เต้าที่นี่แหละเราปรากฏเลย
อืมครับปู่
พอเป็นลูกตกเรื่องเอา บ่เคยเห็นหน้าจึงมาบอกเด็กกันจังไดพอก็คิดอยู่เด้
ครับครับปู่
เออมันแม่นบ่เนาะแต่น่ะพอก็นั่งคิดอยู่มือเรียกว่ากันน่ะ
อืมครับ
แต่มันคิดอยู่หาย่านเอฟนึงเอฟซีเสียเงินอีก
ครับปู่
พอก็คิดอยู่ นั่นล่ะคันเป็นตะเล่นก็ลองเล่นลองเมืองคันบ่เป็นตะเล่นครับก็ว่าง
ครับครับปู่
ฟังหูไว้หู
ครับ
เออ แนวของบ่มีหากสามารถลอยไปทางไหนก็ลอยได้ลูกหล่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่มันเอาแน่นอนบ่ได้ กับพวกมัน
ครับ
เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ
อืม เออ นั่นล่ะพอก็มีแนวทางตัวนี้ล่ะลูกหลานมีหยังถามบ่
ครับปู่ปู่จะเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงอีกใช่ไหมครับปู่
เที่ยงเลยมื้อแลงนี่แล้ว
โอ้ครับ
เออ มันมาได้จังไดเลขตัวนี้ที่พอสิลองเสี่ยงเบิ่ง
ครับครับปู่
ว่า ว่าผีตนตนนี้ได้มากับไผ ได้กับผีตนใด
ครับ
อยู่ในวัด
ครับปู่
อืมพอที่ไปชักไกอะไรเลี้ยงถามเบิ่ง
ครับครับ
เออว่าผีเพื่อนผู้นี้บอก
ครับ
พอก็ยังสิสอบไปอีกถามอีก
อืมครับปู่
เออ
ก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับสำหรับแนวทางต่องวดวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนนี่มีโชคมีลาภกับปู่นะครับผมในงวดนี้อีก เผื่อผีเพิ่นอยากได้อะไรเนาะปู่เนาะ
อืมข้าเพิ่นจะได้
ครับ
เออ
แต่แต่ว่าเพิ่นให้มาตัวเดียวก่อนแม่นบ่ค่ะปู่
ตัวเดียวเลยเจ้านี่
ตัวตัวใดก็ค่ะปู่
สามเออสามแปดสามเนี่ยมันบุญเด้อ
ครับ
ค่ะ
มันมันมาหากันที่โดยมากมันจะเข้าบน
ครับครับปู่
อ่า
ครับ
มันสามแปดสามนี่จะเข้ามันขึ้นบน
ครับปู่
มันลงล่างนี่มันต้องคูหนึ่ง
อืมครับครับ
เออตามตำราเนี่ย
ครับครับปู่ ครับผมครับท้ายคลิปก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับผม
อืมพุ่นละใจเพื่อจังโทษเข้าไปอีกเด้อ
ครับครับปู่ครับ
ค่ะ
เออพอแต่ยังบ่มั่นใจอยู่เพราะว่ามันล่างว่าเลขเลขออกแล้วเราก็บ่บอกเลยนะ
ครับครับปู่
เออ เอาเอาเอาคนนี้ละ
ครับ ครับ ครับขอบคุณปู่มากคร
ค่ะขอบคุณมากๆคั่ะ
บ
เออเจริญพรลงหลาย
ครับครับครับปู่ นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางต่องวดของปู่ลึกลับนะครับ สำหรับแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมาก็ เก้าสี่ ถูกตรงๆเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีโชคมีลาภกับปู่กันหลายท่านด้วยในงวดที่ผ่านมานะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะชุดต่องวดสามแปดสามนะครับยังไงก็ฝากติดตาม แนวทางของปู่ลึกลับโค้งสุดท้ายด้วยนะครับผมยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ